ปลาเล็กผจญภัยข้ามมหาสมุทร สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Finding Nemo และ Finding Dory ภาค 1 ถึงภาค 2 รวมกันเป็นคลิปเดียวครับ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ยังมีคนดูที่ไม่ได้กดติดตามช่องของเราถึง 90%ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตาม และที่สำคัญที่สุดคือกดกระดิ่ง เวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมที่ไปรับชมสปอยกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับณปะการังแห่งหนึ่งที่สวยงาม มีปลาการ์ตูนอยู่ 2 ตัวครับ อาศัยอยู่ร่วมกัน โดยที่มีมาลีนเป็นสามี โคโลเป็นภรรยา ทั้งคู่ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขกับปลาตัวอื่นๆที่อาศัยอยู่ร่วมปะการังเดียวกัน ซึ่งทั้งคู่ก็มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากกว่านั้น คือพวกเขากำลังจะเป็นพ่อแม่ปลา ตอนนี้ลูกของพวกเขาอยู่ในไข่นับร้อย อีกไม่นานจะตื่นขึ้นมาดูโลก โคโลบอกว่าเธออยากให้ลูกของเธอน่ะมีชื่อว่านีโม เรียกได้ว่ากำลังตั้งชื่อลูกกันอย่างสนุกสนาน แต่ไม่นานนักจู่ๆปลาตัวอื่นๆก็หายไปหมดเลย ก่อนที่จะพบว่ามีปลากินเนื้อตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา มาลีนได้บอกให้โคโลเนี่ยกลับเข้าบ้าน แต่ด้วยความที่ว่าโคโลเนี่ยเธอหวงไข่ จึงได้รีบว่ายไปหาลูกๆ เป็นในตอนนั้นเองครับที่มาลีนได้เข้าต่อสู้กับปลากินเนื้อตัวนั้นจนกระทั่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาหมดสติไป มาลีนตื่นมาในตอนกลางคืน พบว่าโคโลภรรยาของเขารวมถึงลูกๆเนี่ยหายไปหมด มาลีนเสียใจมากๆ แต่ท้องทะเลก็ยังเมตตา มีไข่ตัวหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ ตัวอ่อนที่อยู่ในไข่ดูกลัวมากๆ แถมมีรอยร้าวรอบๆ มาลีนให้สัญญาว่าจะปกป้องลูกตัวนี้อย่างสุดความสามารถ พร้อมตั้งชื่อให้ว่านีโมครับ ตัดภาพมาอีกทีก็คือนีโมเนี่ยโตแล้วนะครับ และดูเหมือนว่านีโมเนี่ยจะตื่นเต้นมากๆ เพราะวันนี้จะเป็นวันแรกที่เขาได้ไปโรงเรียน เหมือนกับปลาเด็กตัวอื่น ซึ่งก็จะสังเกตได้ว่าจากรอยร้าวตอนยังเป็นตัวอ่อนนั้น ส่งผลกระทบทำให้นีโมในตอนนี้ มีครีบที่ไม่สมบูรณ์แบบทำให้นีโมว่ายน้ำลำบากนิดหน่อยครับ ระหว่างทางที่คุณพ่อไปส่งนีโมไปโรงเรียน จะสังเกตได้เลยว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นห่วงนีโมมากๆ เรียกได้ว่าไม่ให้นีโมเนี่ยทำอะไรเองเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ทำให้เขาเนี่ยห่วงลูกมากๆ ไม่นานคุณพ่อได้พานีโมมาเจอกับเด็กรุ่นราวคราวเดียวกัน และก็ได้คุยกันสักพักก่อนที่คุณครูจะโผล่มาคุณครูเป็นปลากระเบนนะครับ ซึ่งการเรียนแต่ละครั้งก็คือต้องให้นักเรียนที่เป็นปลาเนี่ยขึ้นไปอยู่บนหลังของครูกระเบน และครูปลากระเบนนะครับก็จะพาไปทั่วมหาสมุทรแต่ไม่ไกลเกิน ยังคงอยู่ในเขตความปลอดภัย เพื่อไปสำรวจต่างๆ มอบความรู้ให้กับเด็กๆ คุณพ่อนีโมเนี่ยก็ดูเป็นห่วงมากๆครับ เรียกได้ว่าลูกออกไปไม่ทันไร คุณพ่อเนี่ยก็เป็นห่วงมากๆ จนกระทั่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ตามลูกตัวเองไปอยู่ดี ตัดภาพมาทางฝั่งนีโมกันบ้างครับ นีโมได้ไปเข้าแก๊งเด็กแสบกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็ได้พานีโมไปที่ผาขาดเป็นชื่อเรียกนะครับ อธิบายง่ายๆ คือเป็นหน้าผาที่ขาดนั่นเอง ซึ่งมันก็ดูน่ากลัวมากๆ และเหล่าเด็กๆก็ได้พบกับเรือลำหนึ่ง ที่ลอยโต่งเต่งอยู่กลางทะเล เหล่าแก๊งเด็กๆเนี่ยก็หาเรื่องครับ จะไปที่เรือลำนั้น แต่ด้วยความที่ว่านีโม่เนี่ยว่ายน้ำไม่ค่อยแข็ง เนื่องจากครีบของเขาเนี่ยมีขนาดที่เล็ก ไม่นานนะคุณพ่อเนี่ยก็รีบว่ายเข้ามา และดุนีโม่ใหญ่เลยครับ ทั้งที่นีโม่เนี่ยยังไม่ได้ว่ายออกไปเลย และระหว่างที่คุณพ่อนีโม่หรือว่ามาลีเนี่ยกำลังคุยปรึกษากับคุณครูอยู่ นีโม่ด้วยความน้อยใจ และด้วยความที่อายเพื่อนๆ เลยตัดสินใจว่ายไปกลางทะเล ไปแตะเรือลำนั้นประชดคุณพ่อเลยครับคุณพ่อเนี่ยก็ดุมากๆและในขณะที่นีโม่กำลังว่ายน้ำกลับมาจู่ๆก็ได้เจอมนุษย์คนหนึ่งจับตัวนีโม่ไปนีโม่ตอนนั้นเนี่ยก็สำนึกผิดไม่ทันแล้วล่ะครับเขาขอร้องให้พ่อช่วยคุณพ่อก็พยายามว่ายตามเรือลำนั้นแต่ก็อย่างที่รู้กันครับว่าไม่มีทางทันคนในเรือได้เอานีโม่ใส่กระติกก่อนที่จะทำแว่นตาดำน้ำหล่นในขณะเดียวกันมาลีนก็ตามหาลูกของเขาแต่ก็ไม่เห็นเรือดังกล่าวแล้วและเพราะแบบนั้นจึงได้ลงไปถามปลาด้านล่างแต่ก็ไม่มีใครสนใจก่อนที่จะไปชนกับปลาตัวหนึ่งครับปลาตัวนั้นเป็นผู้หญิงเธอมีชื่อว่าดอรี่ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเห็นเรือผ่านไปและก็ได้ชี้ทางนำทางให้กับมาลีนแต่พอว่ายน้ำไปเรื่อยๆครับดอรี่เธอก็ทำตัวแปลกๆเหมือนกับว่ามาลีนสะกดรอยตามเธออยู่เธอก็เลยว่ายหนีจนกระทั่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับทั้งคู่ได้คุยกันมาลีสังเกตว่าดอรี่เนี่ยแปลกมากๆเมื่อกี้เพิ่งจะชี้ทางให้อยู่เลยทำไมตอนนี้ทำเหมือนไม่รู้จักกันแล้วสรุปแล้วนะครับดอรี่เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นโรคความจำเสื่อมประปรายซึ่งก็จะจำเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ้าไม่ถูกพูดถึงมาลีนที่รู้แบบนั้นเลยครับก็ไม่ฟังแล้วแหละจะไปฟังคนความจำเสื่อมได้ยังไงและเขากำลังจะว่ายหนีไปครับแต่ก็ได้เจอกับฉลามใหญ่ตัวหนึ่งฉลามตัวนั้นครับท่าทางดูน่ากลัวมากๆแถมจิตสุดๆฉลามได้บอกว่าฉันจะพาไปงานปาร์ตี้ว่าแล้วก็พาไปเลยตัดภาพมาอีกทีครับก็คือมีฉลาม3ตัวกำลังปฏิญาณตนว่าพวกเขาเนี่ยไม่กินปลาเป็นเพื่อนกับปลาตัวเล็กยกเว้นพวกโลมาตัวแสบถึงจะไงก็ตามครับพวกเขาเป็นฉลามเพี้ยนที่เลิกกินปลาไปแล้วซึ่งปลาฉลามตัวใหญ่ครับแนะนำตัวเองว่าเขามีชื่อว่าบรูซซึ่งเขาก็ไม่ได้กินปลามา3สัปดาห์แล้วทางฝั่งดอรี่ก็ขึ้นไปแนะนำตัวบ้างเรียกได้ว่าตีสนิทกันเร็วสุดๆและระหว่างที่มาลีนกำลังแนะนำตัวอยู่นั้นเขาก็ได้สังเกตว่ามีแว่นตาดำน้ำของมนุษย์ที่จับตัวนีโม่ก่อนหน้านี้ไปเกี่ยวอยู่กับแท่นไม้ใกล้ๆว่าแล้วมาลีนก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างเหล่าฉลามเนี่ยก็สงสารมากๆครับซึ่งมาลีนก็สังเกตได้ว่ามีข้อความบางอย่างอยู่ด้านหลังแว่นตาดำน้ำนั้นภารกิจต่อไปคือต้องตามหาคนที่อ่านมันได้และดอรี่เธอก็เกิดเพี้ยนไปแย่งแว่นตานั้นจนเกิดอุบัติเหตุทำให้ดอรี่เนี่ยเลือดออกบรูซเนี่ยก็สูบเลือดนั้นเข้าไปในจมูกเต็มๆครับทำให้แววตาของเขาเปลี่ยนไปกลายเป็นฉลามกระหายเลือดอีกครั้งและก็ได้ไล่กินพวกมาลีนกับดอรี่นะมาลีนกับดอรี่เนี่ยเลยต้องหนีตายกันมาก่อนที่จะพลาดไปทำ missile โดนกับระเบิดใต้น้ำครับตอนนั้นพวกฉลามเนี่ยก็หนีไปแล้วส่วนระเบิดเนี่ยก็ระเบิดเป็นจุนเลยนะตัดภาพมาทางฝั่งนีโม่กันบ้างครับเขาพบว่าเขาเนี่ยถูกขังอยู่ในตู้ปลาซึ่งนีโม่ก็ดูกลัวมากๆคนที่จับนีโม่มานั้นคือเจ้าของร้านหรือว่าหมอฟันที่นี่เพราะเพียงเห็นว่านีโม่เนี่ยสวยดีก็เลยจับนีโม่มาเลยครับไม่นานนักนีโม่ได้เจอกับสมาชิกปลาตัวอื่นที่อยู่ภายในตู้ซึ่งปลาแต่ละตัวนะครับก็ดูตื่นเต้นกับนีโม่มากๆเพราะปลาทุกตัวนั้นล้วนแล้วแต่มาจากร้านต่างๆก็คือร้านขายปลานั่นแหละครับมีแค่นีโม่ตัวเดียวที่มาจากมหาสมุทรซึ่งปลาที่นี่ครับก็จะมีกิจวัตรประจำวันก็คือดูเหล่าคนไข้ต่างๆที่ถูกหมอเจาะฟันนั่นเองซึ่งนอกจากปลาแล้วนะครับก็จะมีไนเจลเป็นนกที่ชอบมาที่นี่บ่อยๆครับมีกิจวัตรประจำวันเหมือนกันเลยก็คือมาดูคุณหมอเนี่ยถอนรากถอนโคนฟันของคนไข้ ซึ่งทันทีที่คุณหมอเห็นนกตัวนั้นก็ได้ไล่ออกไปครับก่อนที่จะเอารูปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูน่ากลัวบอกกับนีโม่ว่าเธอจะเป็นเจ้าของของนายซึ่งมันก็มีเรื่อง dark อยู่ครับก็คือปลาทุกตัวที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยบอกกับนีโม่ไปว่านายน่ะดวงซวยแล้วปลาทุกตัวที่อีหนูนี่หรือว่าลูกคุณหมอฟันเนี่ยเอาไปเลี้ยงล้วนแล้วไปสวรรค์ทุกตัวเลยนีโม่ที่ได้ฟังแบบนั้นก็กลัวและแตกตื่นเลยเผลอไปตีกับท่อกรองอากาศในขณะที่ปลาตัวอื่นกำลังช่วยจู่ๆก็มีปลาตัวหนึ่งบอกว่าห้ามยุ่งกับเด็กคนนั้นปลาตัวนั้นท่าทางแปลกๆแถมมีแผลเป็นที่ใบหน้าปลาตัวนั้นบอกว่านายเข้าไปติดเองนายก็ต้องออกมาเองได้และนีโม่ก็เริ่มพยายามจนเขาเนี่ยสามารถออกมาเองจนได้ครับปลาตัวนั้นมีชื่อว่ากิลเขาก็มาจากทะเลเหมือนกับนีโม่ตัดภาพมาทางฝั่งของมาลีนและดอรี่กันบ้างครับทั้งคู่เนี่ยสลบไปและได้จมไปยังน้ำลึกก่อนที่จะเห็นแสงประหลาดซึ่งมันก็ดูสวยงามมากๆครับเพราะภายในนั้นมันมืดสนิทก่อนที่เป็นทันไรปลาน่ากลัวจะปรากฏออกมาปรากฏว่ามันคือเจ้าของแสงที่ว่าแถมมันยังไล่กินมาลีนกับดอรี่อีกด้วยไม่นานนะทั้งคู่ก็ได้เจอกับหน้ากากที่มีเบาะแสของนีโม่อยู่ครับและก็โชคดีที่ดอรี่เนี่ยเธอสามารถอ่านหนังสือได้เหตุการณ์ตอนนั้นวุ่นวายนิดหน่อยครับแต่ได้ใจความมาว่าซิดนีย์ถนนที่ 42 ก็คือที่อยู่ของเจ้าของแว่นนั่นแหละครับสุดท้ายแล้วปลาตัวนั้นติดอยู่กับแว่นและมาลีนกับดอรี่ก็เริ่มออกเดินทางกันต่อในคืนนั้นนีโม่ได้เจอกับการรับน้องอันแสนคฤโหดผ่านภูเขาไฟมาให้ได้ครับซึ่งก็ผ่านได้อย่างง่ายๆแล้วแหละเอาเป็นว่าตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งปลาตู้แล้วซึ่งตอนนี้เหล่าปลาก็ต้องประชุมกันแล้วล่ะครับว่าจะช่วยนีโม่ยังไงเพราะลูกของคุณหมอหรือว่าดาร่าเนี่ยจะมาภายใน5วันกิลเขาเสนอว่านีโม่ต้องหนีไปจากนี่โดยที่เขาห้ามโดนจับซึ่งเราก็จะหนีไปจากที่นี่ทั้งหมดซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่กิลเนี่ยคิดแผนหนีปลาตัวอื่นก็เริ่มเอือมระอาแล้วเพราะแผนที่คิดมาก่อนหน้านี้ไม่ work สักอันนึงและทำไมอันนี้มันถึงจะ work กิลบอกว่าเพราะเรามีนีโม่อยู่นีโม่เป็นปลาตัวเล็กที่สามารถรอดผ่านช่องอากาศไปได้สิ่งที่นีโม่ต้องทำก็คือเอาก้อนกรวดไปขัดเฟืองเอาไว้และถ้าสำเร็จน้ำในแท้งก็จะสกปรกขึ้นมาไม่นานเกินรอหมอจะเข้ามาล้างแท้งด้วยตัวเองและวิธีล้างแท้งก็คือเอาปลาทุกตัวเนี่ยไปไว้ในถุงและเป็นในตอนนั้นเองเลยครับที่ต้องกลิ้งหนีผ่านทางหน้าต่างและก็ลงทะเลไปในที่สุดทุกคนพอฟังเนี่ยก็เห็นด้วยครับคิดว่าแผนนี้น่ะมีทางเป็นไปได้ตัดภาพมาทางฝั่งมาลีนและดอรี่กันบ้างพวกเขาทั้งสองเนี่ยได้พบเบาะแสว่าซิดนีย์เนี่ยไปทางไหนครับโดยปลากลุ่มหนึ่งเนี่ยบอกมาว่าแล้วมารีนก็เริ่มไปเลยแต่ปลากลุ่มนั้นได้บอกทิ้งท้ายดอรี่ไว้ว่าถ้าเจอร่องหินแล้วให้ว่ายผ่านไปอย่าว่ายอ้อมขึ้นด้านบนดอรี่ก็ตกลงตามนั้นครับทั้งที่มาลีเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็ว่ายไปก่อนแล้วสุดท้ายแล้วครับทั้งคู่เนี่ยก็ว่ายขึ้นบนอยู่ดีและก็ได้ไปเจอกับกลุ่มแมงกระพรุนขนาดใหญ่ที่อยู่ด้วยกันนับร้อยและแน่นอนครับพวกเขาทั้งสองถูกช็อตถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดแล้วจะสามารถฝ่ามาได้ก็ตามแต่ก็หมดสติไปเลยทางฝั่งนีโม่ก็เริ่มปฏิบัติการตามแผนโดยที่เขาได้เอาหินไปกั้นได้สำเร็จและกำลังจะออกมาแต่หินก้อนดังกล่าวมันเป็นก้อนเล็กเกินครับทำให้ฟันเฟืองเนี่ยยังคงหมุนอยู่ดี ในเหตุการณ์นั้นครับนีโม่เกือบตาย แต่ว่าปลาตัวที่เหลือเนี่ยก็สามารถช่วยมาได้ และด้วยเหตุการณ์เฉียดตายครั้งนั้นครับทำให้พวกเขาเนี่ยล้มเลิกที่จะหนีเลย ทางฝั่งมาลินตื่นมาอีกทีครับก็พบว่าเขาอยู่ในกระแสน้ำตามเป้าหมาย และก็อยู่กับกลุ่มเต่ากลุ่มหนึ่ง ทางฝั่งดอรี่เนี่ยก็ได้เล่นกับลูกๆเต่า พวกเต่าได้บอกว่าเขาเนี่ยเห็นมาลีนไปฟัดกับพวกแมงกะพรุนนายนี่ใจกล้าไม่เบาเลยนะ และก็ได้เล่าเรื่องประสบการณ์การเลี้ยงลูกเต่าด้วยครับ พวกเขาไม่กลัวเลยที่จะให้ลูกพิสูจน์ตัวเอง ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าลูกตัวเองเนี่ยพร้อมหรือเปล่า และแล้วมาลีนก็ได้เล่าเรื่องราวของเขาที่ตามหาลูกให้กับเหล่าลูกเต่าฟัง แล้วก็เต่าตัวอื่นด้วยครับ และการเล่าครั้งนั้นก็ถูกแพร่กระจายเร็วอย่างกับ 4G เต่าไปเล่าให้ปลา ปลาไปเล่าให้กับปลาตัวอื่น เล่าต่อกันไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่าข่าวเนี่ยแพร่กระจายเร็วสุดๆ เรื่องราวของพ่อปลาที่ตามหาลูก ได้สู้กับฉลาม ฝ่าฝูงแมงกระพรุน ตามหาลูกไกลกว่าพันไมล์เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับ และปลาตัวอื่นเนี่ยต่างเล่าต่อ นอกจากปลาแล้วเนี่ยนกยังได้ฟังอีกด้วย และนกก็เอาไปเล่าให้กับพวกนกต่อ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งไนเจลเนี่ยได้หูดีไปได้ยินครับ เรื่องราวของพ่อปลาตามหาลูกที่มีชื่อว่านีโมอย่างที่รู้กันครับว่าไนเจลเนี่ยเป็นนกที่รู้จักกับปลาตู้นั้น และก็ได้รู้ว่านีโมเนี่ยเพิ่งมาอยู่ในนั้นด้วย ว่าแล้วไนเจลเนี่ยก็รีบมาหาปลาในตู้ครับ แล้วก็ได้มาเล่าเรื่องคุณพ่อของนีโมตามที่ได้ยินมาก็คือสู้กับฉลามฝ่าฝูงแมงกะพรุนเล่นเอานีโมเนี่ยตกใจครับ และก็ดีใจมากๆที่พ่อของเขาเนี่ยจะมาช่วย ว่าแล้วนีโม่เนี่ยก็เริ่มทำตามแผนอีกครั้ง ปลาผู้ใหญ่ที่เหลือนะครับก็พยายามจะห้าม เพราะมันเสี่ยงเกิน แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วครับนีโม่ก็ทำสำเร็จ และแล้วกิวก็เริ่มประชุม อีกไม่นานตู้ปลานี้จะกลายเป็นสีเขียวสกปรกเราต้องเตรียมตัวกันแล้ว ตัดภาพมาทางฝั่งมาลีนครับเขาได้ออกมาจากฝูงเต่า พร้อมกล่าวขอบคุณที่ช่วยเขาไว้ และแล้วมาลีนก็ว่ายไปในท่ามกลางมหาสมุทรพร้อมกับดอรี่ ก่อนที่จะไปเข้าปากวาฬเฉยเลยนะ ตัดภาพมาทางฝั่งตู้ปลาครับ ตู้ปลาตอนนี้ก็เป็นไปตามแผน คุณหมอที่เห็นแบบนั้นเลยครับ เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมาล้าง ก่อนที่ลูกสาวของเขาจะมา เรียกว่าเข้าแผนพวกปลาแล้วล่ะครับ ทางฝั่งมาลีนกับดอรี่นะครับก็พยายามจะหนีออกไปจากปากปลาวาฬซึ่งจู่ๆดอรี่เธอก็บอกว่าเธอสามารถพูดภาษาปลาวาฬได้ แน่นอนครับว่ามาลีนเนี่ยไม่เชื่อ ดอรี่ต้องบ้าไปแล้ว ตอนนี้มาลีนท้อมากๆครับ เพราะการมาอยู่ในนี้แล้วเนี่ยมันยากที่จะออกไป ซึ่งจู่ๆดอรี่เธอก็เริ่มพูดภาษาวาฬ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะฟังรู้เรื่องด้วยนะครับ และก็ได้พูดกันไปพูดกันมา จนในท้ายที่สุดแล้ววาฬเนี่ยปล่อยพวกเขาออกมาทางหัว กลับมายังมหาสมุทรตามเดิมจนได้ ตอนนี้อยู่หน้าซิดนีย์แล้วครับ เป็นคืนที่โชคดีมากๆ แต่พอมาตอนเช้าเนี่ยครับพวกปลาในตู้เนี่ยถึงกับตกใจ เพราะแท้งเนี่ยมันใสสะอาด เหมือนอย่างกับว่าไม่เคยมีอะไรมาก่อน พวกเขาตั้งสันนิษฐานว่าสงสัยเจ้านายพวกเขาต้องแอบมาทำเมื่อคืนแน่ๆ ปลาดาวตัวนั้นบอกว่าเจ้านายน่ะเอาเครื่องทำความสะอาดมาติดใหม่ ไอ้เครื่องนี้ไฮเทคมากๆ ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ หมดทางหนีแล้วแหละ ไม่นานเกินรอนีโม่ถูกจับแยกเอาไปใส่ถุง เตรียมเอาให้กับดาร่า พูดถึงดาร่าเธอก็มาเลยครับ ตัดภาพมาทางฝั่งมาลีนและดอรี่กันบ้าง พวกเขาเกือบถูกนกกิน แต่ไนเจลก็เข้ามาช่วยไว้ และกำลังมุ่งหน้าไปหานีโม่ ตัดภาพมาทางฝั่งนีโม่ครับตอนนี้เขาเนี่ยแกล้งตายเป็นวิธีที่ฉลาดมากครับคุณหมอเห็นแบบนั้นเลยเอานีโม่ทิ้งลงชักโครกในขณะเดียวกันพ่อปลาอย่างมาลีนนะครับก็ได้ขี่ไนเจลเข้ามาแล้วและก็ปั่นป่วนไปหมดเอาเป็นว่าในท้ายที่สุดแล้วครับนีโม่ถูกเอาลงท่อน้ำทิ้งและลงไปในทะเลในขณะเดียวกันไนเจลมาส่งมาลีนและดอรี่ที่ปากอ่าวเพราะพวกเขาเชื่อว่านีโม่เนี่ยตายไปแล้วและแล้วมาลีนก็แยกทางกับดอรี่ครับเป็นในตอนนั้นเองที่ดอรี่เนี่ยได้เจอกับนีโม่ว่าแล้วดอรี่ก็ได้พานีโม่เนี่ยไปหาคุณพ่อครับแต่ว่าดอรี่และนีโม่ครับเจอคุณพ่อได้ไม่ทันไรจู่ๆก็ถูกแหของชาวประมงเนี่ยจับไปนีโม่ตัวเล็กครับเลยสามารถออกมาได้แต่ดอรี่ติดอยู่ในนั้นและแทนที่นีโม่จะหนีเหมือนกับเมื่อก่อนเขาเข้าไปช่วยดอรี่ครับและก็ได้บอกให้ปลาตัวอื่นเนี่ยว่ายลงน้ำทำให้แหที่เกี่ยวปลานับร้อยไว้นะครับมันจมน้ำและในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาเนี่ยก็รอดมาจนได้และตัดภาพมาที่ปะการังบ้านของนีโม่หรือว่ามาลีนครับพวกเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขและมาลีนตอนนี้ก็ลดความเข้มงวดจากนีโม่ลงเยอะแถมฉลามก่อนหน้านี้ก็เข้ามาขอโทษด้วยครับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ได้ตั้งใจและมาลีนก็ได้ส่งนีโม่ไปเรียนวันแรกและนี่คือ Finding Nemo ปลาเล็กหัวใจโตโตหากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆสามารถกดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแถมทิ้งท้ายให้ด้วยนะครับปลาในตู้ตัวที่เหลือนะครับก็สามารถออกมาจนได้ ในภาค 2 นั้นเปิดมาด้วยเรื่องราวของดอรี่ในตอนที่เธอยังเป็นเด็กได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่เป็นครอบครัวปลาเล็กๆ3ตัวในตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่กำลังสอนให้ดอรี่แนะนำตัวครับสิ่งที่ดอรี่ต้องบอกเป็นอย่างแรกก็คือหนูเป็นโรคความทรงจำสั้นและแล้วพ่อแม่เนี่ยก็ได้เล่นซ่อนแอบกับดอรี่ระหว่างที่ดอรี่กำลังนับเลขเตรียมที่จะไปหาอยู่นั้นความทรงจำของเธอก็เลอะเลือนจู่ๆก็ไปเล่นกับทรายเฉยเลยลืมว่าต้องทำอะไรไปก่อนหน้านี้พอดอรี่เห็นเพื่อนๆเล่นเธอก็อยากจะไปเล่นบ้างแต่พ่อแม่ก็ห้ามครับเพราะว่ามันอันตรายนั่นเองนั่นก็เพราะว่าระหว่างทางไปนั้นมันอยู่อีกฟากของคลื่นใต้น้ำมันอันตรายมากๆพ่อแม่มักจะตักเตือนเสมอแต่ดอรี่เองก็มักจะลืมทุกครั้งเธอเนี่ยกล่าวขอโทษกับพ่อแม่ครับที่เธอเนี่ยลืมอีกแล้วซึ่งเธอก็ได้ถามกับพ่อแม่ว่าถ้าเกิดหนูลืมพ่อกับแม่ล่ะพ่อแม่จะลืมหนูหรือเปล่าพ่อแม่ตอบปฏิเสธครับพวกเราไม่มีวันลืมลูกเด็ดขาดและเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นทำให้ดอรี่เนี่ยมาอยู่ที่กลางมหาสมุทรคอยถามกับปลาแถวนั้นไปทั่วว่าคุณเห็นพ่อแม่หนูไหมแน่นอนครับไม่มีปลาตัวไหนสามารถช่วยได้เนื่องจากว่าดอรี่เนี่ยเธอเป็นเด็กความทรงจำสั้นเวลาพูดคุยกันอยู่ดีๆดอรี่ก็จะลืมเรื่องที่คุยไปอย่างนั้นมันเลยเป็นเรื่องยากมากๆดอรี่ท่องไปตามมหาสมุทรถามกับปลานับพันว่ารู้จักพ่อแม่ของหนูไหมไม่มีปลาตัวไหนให้คำตอบเธอได้จนกระทั่งดอรี่โตขึ้นกำลังตามหาพ่อแม่ของตัวเองและถามปลาข้างทางเหมือนเดิมไม่มีปลาตัวไหนอยากจะคุยกับเธอในตอนนั้นเองแหละครับที่ดอรี่ได้เจอกับมาลีนปลาการ์ตูนที่ทำลูกหายเกิดเป็นเรื่องราวของ Finding Nemo ในภาคแรกนั่นเองแต่นี่คือภาค 2 นะครับเอาเป็นว่าจะขอข้ามเลย1 ปีต่อมาหลังจากที่เจอนีโม่แล้วดอรี่ก็ยังคงอาศัยอยู่กับมาลีนซึ่งในทุกๆวันดอรี่ก็จะไปกับพวกเด็กๆไปทำกิจกรรมต่างๆกับนีโม่ ซึ่งในครั้งนี้มาลีไม่ค่อยอยากให้ไปครับเพราะวันนี้คือวันทัศนศึกษาดอรี่เนี่ยเป็นปลาขี้ลืมอาจจะทำให้ครูฝึกเขาลำบากได้แต่ดอรี่ก็ไม่เข้าใจที่พูดนะเอาเป็นว่าดอรี่ก็ได้ไปด้วยซึ่งการไปทัศนศึกษาครั้งนี้เกี่ยวกับการอพยพของพวกปลากระเบนที่จะกลับไปบ้านนั่นเองและเพราะแบบนั้นเองครับเด็กๆเนี่ยก็เลยถามกับดอรี่ว่าบ้านของดอรี่อยู่ที่ไหนพอดอรี่เธอนึกดูเธอก็ไม่รู้ครับเธอลืมมันไปแล้วแต่ก็ยังคงสงสัยอยู่ว่าบ้านของตัวเองอยู่ที่ไหนว่าแล้วก็เริ่มออกเดินทางเลยพอมาถึงคุณครูฝึกก็ได้บอกกับเด็กๆว่าห้ามอยู่ใกล้คลื่นใต้น้ำเด็ดขาดคำนั้นดอรี่พอได้ฟังเธอนึกอะไรบางอย่างออกคำว่าคลื่นใต้น้ำและแล้วความทรงจำในวัยเด็กก็ได้ผุดขึ้นมาในหัวของเธอ เธอเหม่อลอยไปทั่วจนกระทั่งไปถูกฝูงปลากระเบนเนี่ยพัดใส่เธอสลบไปและตื่นมาและพบว่าเธอจำอะไรบางอย่างได้ครับอัญมณีอ่าวโมโรที่แคลิฟอร์เนียดอรี่เธอดีใจและตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเธอจำครอบครัวของตัวเองได้แถมยังรู้ที่อยู่อีกด้วยดอรี่เธอจะว่ายข้ามมหาสมุทรอีกครั้งเพื่อไปตามหาพ่อแม่ของเธอแต่มาลีนก็มาห้ามไว้ครับมาลีนไม่อยากให้ใครไปไหนอีกแล้วสาเหตุที่เราข้ามมหาสมุทรไปหนึ่งครั้งเพราะนั่นคือครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ไปอีกแต่ดอรี่เธอก็ขอร้องฉันคิดถึงพวกเขามากๆมาลีนเองเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเพราะทันทีที่ลูกเขาหายตัวไปเขาจะตามหาถึงแม้ว่าจะต้องข้ามมหาสมุทรก็ตามอีกอย่างก็คือดอรี่เธอเนี่ยความทรงจำไม่ค่อยดีครับจึงต้องการผู้ช่วยมาลีนตอบตกลงไปตามนั้นได้ออกเดินทางกับดอรี่พร้อมกับนีโม่สามปลาข้ามมหาสมุทรไปยังแคลิฟอร์เนียตัดภาพมาทีก็คือมาอยู่กับพวกเต่าในภาคแรกครับพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนแท็กซี่นั่นแหละเอาเป็นว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นก็ร่องกระแสน้ำจนไปถึงแคลิฟอร์เนียครับตอนนี้ก็แยกกับพวกเต่าแล้วสถานีต่อไปคืออัญมณีอ่าวมอโรที่ที่ดอรี่คิดว่าครอบครัวของเธออยู่ที่นั่นซึ่งในตอนนั้นครับก็ยังไม่ถึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหนได้ตระเวนหาไปเรื่อยดอรี่เธอตะโกนตามหาพ่อแม่ของเธอแต่พวกปูที่หลบซ่อนอยู่นั้นก็ได้บอกให้ดอรี่ในเงียบโดยทำเสียงชู่ใส่ดอรี่เธอคุ้นเสียงนี้มากและแล้วความทรงจำในวัยเด็กก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งเธอเคยมาในสถานที่นี้มาก่อนซึ่งภายในความทรงจำดอรี่เธอรู้ว่าพ่อแม่ของดอรี่เนี่ยมีชื่อว่าเจนนี่กับชาลีตอนนี้ดอรี่เนี่ยคืบหน้าขึ้นเยอะรู้แม้กระทั่งชื่อพ่อแม่ของตัวเองว่าแล้วก็ตะโกนหาต่อปูระหว่างทางเนี่ยก็พยายามบอกให้เงียบมาลีนเองเนี่ยก็พยายามห้ามอีกแรงและได้บอกกับดอรี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะที่เราน่ะมายังถิ่นที่เราไม่รู้จักและตะโกนเรียกเสียงดังขนาดนี้บางครั้งมันอาจจะมีตัวอะไรใหญ่ๆอยู่ก็ได้ซึ่งตัวใหญ่ๆที่ว่าก็อยู่ด้านหลังมารีนแล้วล่ะครับมันคือปลาหมึกยักษ์นั่นเองว่าแล้วพวกเขาทั้งสามเนี่ยก็ว่ายหน้าตั้งหนีปลาหมึกยักษ์ที่พยายามจะกินพวกเขาเรียกได้ว่าเกือบขิดแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งสามก็รอดมาจนได้แต่รอดมาได้ไม่นานดอรี่ก็ถูกจับไปอีกแล้วซึ่งในครั้งนี้ไม่ใช่ใครที่จับไป คือคนอนุรักษ์ปลาจับไปนั่นเอง พวกเขาพาดอรี่มาที่ห้องตรวจเชื้อ และใส่ป้ายแปลกๆให้กับดอรี่ หลังจากที่ลับตาผู้คนจู่ๆปลาหมึกที่พรางตัวอยู่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ปลาหมึกตัวนั้นแนะนำตัวกับดอรี่ว่าเขาชื่อว่าแฮงค์ แฮงค์ได้อธิบายว่าปลาที่มีป้ายติดอยู่เนี่ยจะถูกย้ายไปที่อื่นที่เป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ ทางฝั่งดอรี่เนี่ยก็ต้องตามหาพ่อแม่ ระหว่างพูดคุยกันดอรี่ก็ทำตัวแปลกๆครับ จนสุดท้ายแฮงค์รู้ว่าดอรี่เนี่ยความทรงจำเสื่อม เลยอธิบายกันยากหน่อย เอาเป็นว่าคุยไปคุยมาเนี่ยแฮงค์จะช่วยดอรี่ตามหาพ่อแม่ เพื่อแลกกับป้ายของดอรี่นั่นเอง เนื่องจากว่าแฮงค์เนี่ยอยากจะอยู่ในตู้ครับ เขาไม่อยากกลับเข้าสู่ทะเลด้านนอก เพราะว่ามีความทรงจำที่เลวร้ายอยู่ และดอรี่ยังได้รู้อีกว่าอัญมณีอ่าวโมโรเนี่ยก็คือที่นี่แหละ ถ้าฝั่งมาลีนและนีโม่นะครับก็พยายามตามหาดอรี่อย่างที่สุด พวกเขาได้ไปรู้จักกับแมวน้ำ2ตัว ซึ่งท่าทางบองๆกันนะ เอาเป็นว่าแมวน้ำ2ตัวแล้วเนี่ยพยายามเรียกนกอยู่ครับ ทางฝั่งแฮงค์และดอรี่ก็มายังห้องควบคุม เพื่อมาดูแผนที่นั่นเอง แฮงค์ต้องการรู้ว่าที่ที่ดอรี่จะไปเนี่ยคือที่ไหน ดอรี่เธอก็เลือกไม่ถูกครับ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่รู้เลยด้วยซ้ำทางฝั่งแฮงค์เนี่ยก็ต้องคอยหลบคนเป็นระยะ ถึงกับขั้นต้องปลอมตัวเป็นแจกันต้นไม้เลยแหละครับ เอาเป็นว่าดอรี่เนี่ยก็เลือกสถานที่ที่เป็นเปลือกหอย เพราะเธอจำได้ครับ ในตอนเด็กนั้นชอบเล่นเปลือกหอยกับพ่อแม่ และยังได้รู้อีกว่าแม่ของเธอน่ะชอบเปลือกหอยสีม่วง แต่ไม่ทันที่จะเลือกจู่ๆคนก็เข้ามาครับทำให้แฮงค์เนี่ยต้องหนีไปห้องด้านล่าง ในตอนนั้นดอรี่ได้ไปเห็นถังน้ำหนึ่งที่เขียนชื่อว่าดิสตินีดอรี่เธอจำชื่อนั้นได้ครับ และก็กระโดดไปเฉยเลยนะ เล่นเอาแฮงค์เนี่ยหัวเสียมากๆ ดอรี่จะกระโดดไปทำไม ภายในถังนั้นครับก็มีปลามากมายเลยแหละ ซึ่งปลาพวกนั้นเนี่ยต่างเดี้ยงกันหมดแล้ว ดอรี่ก็เข้าใจว่าแกล้งตายนะ เอาเป็นว่าปลาพวกนั้นคืออาหาร ให้กับปลาที่มีชื่อว่าดิสตินีว่าแล้วดอรี่เนี่ยก็ถูกโยนลงไป แล้วก็ได้เจอกับปลาดิสตินีที่ว่า เธอคือปลาฉลามวาฬครับ มีปัญหาก็คือสายตาสั้น มองระยะไกลไม่ค่อยได้ เอาเป็นว่าดอรี่ก็ได้พูดคุยกับปลาฉลามวาฬตัวนั้น ซึ่งดิสนีย์เนี่ยก็จำเสียงของดอรี่ได้ครับ ทั้งคู่น่ะเคยคุยกันผ่านทางท่อระบายน้ำในสมัยที่ดอรี่ยังเป็นเด็กและอยู่ที่นี่ ตอนนี้ดอรี่ก็อธิบายทุกอย่างครับว่าเธอกำลังตามหาพ่อแม่ และโชคดีที่ดิสนีย์เนี่ยรู้ครับว่าดอรี่เนี่ยมาจากมหาสมุทรจำลอง แต่มันก็ยากเกินกว่าที่วาฬจะช่วยครับ ไม่นานตัวละครหนึ่งก็โผล่มา ชื่อว่าบิลลี่ เป็นวาฬอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีความสามารถส่งคลื่นเสียง ตรวจจับหาของและเส้นทางระยะไกลได้นั่นเอง ทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ เอาเป็นว่าไม่นานนักปลาหมึกก็ได้เข้ามา หรือก็คือแฮงค์นั่นแหละครับ แฮงค์เนี่ยก็จะพาดอรี่ไปที่มหาสมุทรจำลอง เพื่อแลกกับป้ายตามสัญญาไว้ ทางฝั่งมาลีและนีโม่ก็ยังคงอยู่กับแมวน้ำที่เรียกหานกอยู่นั่นแหละ ไม่นานพวกนกเนี่ยก็ได้มา นกที่พวกเขาเรียกมีชื่อว่าเบกกี้ ซึ่งดูท่าทางแล้วเนี่ยไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดมาลีนอยากจะเข้าไปต้องบินเข้าไปเท่านั้น มาลีนเนี่ยก็พยายามคัดค้าน แต่สุดท้ายก็จำใจต้องบินไปอยู่ดีครับ ในขณะเดียวกันปลาวาฬเนี่ยก็ได้หลอกล่อความสนใจ ให้แฮงก์กับดอรี่ที่อยู่ในรถเข็นเด็กเนี่ยไปยังมหาสมุทรจำลองนั่นเอง ไปไปมามาพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็เป็นหลุดอยู่ใน Kid Zone หรือว่าโซนเด็กครับ เรียกได้ว่าเกือบขิด เพราะว่าเด็กเนี่ยดื้อมากๆ เอาซะปลาเป็นของเล่นเลยนะ แล้วก็จะบอกว่าแฮงค์เนี่ยกลัวที่นี่มากๆ จริงๆแล้วปลาหมึกควรมี 8 หนวด แต่แฮงค์มี 7 หนวด 1 หนวดของเขาหายไปเพราะว่าเด็กนั่นแหละครับ แต่แล้วเพราะว่าดอรี่เนี่ยนึกถึงความทรงจำสมัยเด็กทำให้เธอมีความกล้าขึ้นมา และกล้าที่จะพาแฮงค์ออกไปจากตรงนี้ได้ทางฝั่งนีโม่และมาลีนะครับก็ได้เข้ามาแล้ว อีท่าไหนไม่รู้แหละ เอาเป็นว่าพวกเขาเนี่ยได้เจอกับหอยที่พูดเยอะสุดๆ ทางฝั่งแฮงก์ก็มาส่งดอรี่ที่มหาสมุทรจำลอง ด้านล่างนี้คือบ้านของดอรี่แล้ว ดอรี่ก็ได้ให้ป้ายกับแฮงก์ครับ และกล่าวขอบคุณกับแฮงก์พร้อมบอกกับแฮงก์ว่าเธอคงไม่ลืมแฮงก์แน่ๆ แฮงก์เนี่ยดีใจมากๆ และก็ได้ปล่อยให้ดอรี่ไปด้านล่าง ไปยังบ้านที่เธอเคยอยู่ครับ ดอรี่เนี่ยเจอบ้านของเธอจริงๆ แถมยังได้เจอกับเปลือกหอยที่เคยเล่นกับครอบครัวในสมัยเด็ก แต่ที่แปลกไปก็คือพ่อแม่ของเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว มีปูผู้หญิงตัวหนึ่งบอกกับดอรี่ว่าปลาสายพันธุ์ของเธอน่ะอยู่ในด่านตรวจโรคทั้งหมดแล้ว หรือก็คือที่ดอรี่จากมานั่นแหละครับ ชนิดปลาของดอรี่มีชื่อว่าบลูแทงปลาบลูแทงน่ะถูกย้ายไปที่นั่นหมดแล้ว พวกเขาจะมีสวนน้ำของตัวเองในคลิฟแลนด์หรือก็คือที่ที่ปลาหมึกอยากจะไป ดอรี่ตอนนี้ก็เป็นกังวลมากๆ เธอต้องไปหาพวกเขา พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดอรี่กำลังจะมา ปูผู้หญิงก็บอกว่าไม่ต้องห่วง ไปด่านตรวจโรคน่ะง่ายๆ ให้ดอรี่เนี่ยว่ายตามท่อน้ำไป ซ้าย2ขวา1ก็เจอแล้ว อย่างที่รู้กันครับว่าดอรี่เนี่ยความทรงจำเสื่อม และท่อที่ว่าดอรี่ก็จำได้ด้วย มันคือท่อที่เธอเนี่ยพลัดพรากกับพ่อแม่สมัยเด็ก เดี๋ยวจะขอสรุปเรื่องราวก่อนหน้านี้กันแล้วกันนะครับ มีอยู่คืนหนึ่งที่ดอรี่สังเกตว่าแม่ของเธอร้องไห้ กังวลเรื่องของเธอ และเพราะแบบนั้นเองครับดอรี่เนี่ยเลยจะไปหาเปลือกหอยสีม่วง เป็นสีที่คุณแม่ชอบ แต่แล้วก็ถูกคลื่นซัดหาไปยังท่อที่ว่าเข้าไปสู่มหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ในตอนนี้ดอรี่ต้องเข้าไปอีกครั้ง เพื่อไปยังห้องตรวจโรค ดอรี่ทำใจอยู่สักพักและได้เข้าไปเลยครับ ระหว่างทางดอรี่พยายามเตือนความทรงจำตัวเอง ว่าต้องเลี้ยวซ้าย2ขวา1แต่แล้วสุดท้ายก็หลงจนได้ แต่ดอรี่เธอก็จำได้ครับ ว่าท่อทุกท่อนั้นมันเชื่อมต่อกัน ว่าแล้วก็ได้เริ่มสื่อสารกับดิสตินี่เป็นภาษาปลาวาฬเหมือนกับตอนเด็กนั่นเอง ดอรี่ก็บอกว่าเธอต้องไปที่ด่านตรวจโรค ดิสตินี่ก็เลยบอกให้แดนนี่เนี่ยใช้คลื่นเสียงตรวจสอบซะ พอเขาทำเนี่ยมันก็ได้ผลครับ ดิสตินี่ได้บอกทางกับดอรี่ตอนนี้ดอรี่เนี่ยใกล้ถึงฝันแล้ว แต่ในขณะเดียวกันแดนนี่ก็สังเกตว่ามีปลาตัวใหญ่กำลังมุ่งหน้ามาหาดอรี่ ซึ่งปลาตัวนั้นครับก็คือนีโมและมาลีนั่นเอง พวกเขาได้เจอกันอีกครั้ง และพวกเขาทั้ง3ก็ไปยังด่านตรวจโรค และยังได้เจอกับแฮงค์ที่อยู่ที่นั่น แฮงค์ก็เอาพวกเขาทั้ง3เนี่ยเข้าไปในตู้ของปลาบูแทงดอรี่พยายามตามหาพ่อแม่ของเธอ แต่ก็ไม่มีใครที่เป็นพ่อแม่ของเธอเลยครับ จนกระทั่งปลาในนั้นจำได้ว่าเธอคือดอรี่ ลูกสาวของเจนนี่กับชาลีที่หายตัวไป หลังจากนั้นปลาทุกตัวก็เริ่มอธิบายว่า หลังจากที่ดอรี่หายไปเนี่ยพ่อแม่ของเธอก็มายังด่านตรวจโรค แต่ก็ไม่เจอเธอ เรื่องมันก็หลายปีมาแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเป็นยังไงต่อ ที่จะสื่อก็คือพ่อแม่ของดอรี่เนี่ยตายไปแล้วนั่นเองครับ แต่เวลาก็มีไม่พอแล้ว ตอนนี้แฮงค์ต้องเอาดอรี่ออกมาก่อน แต่แล้วแฮงค์ก็ถูกจับได้ ทางฝั่งนีโม่และมารีเนี่ยก็ยังคงอยู่ในตู้ของปลาบลูแทงทางฝั่งดอรี่ก็ตกลงไป ไปยังท้องมหาสมุทรอีกครั้ง ตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างมันเลวร้ายมากๆ ดอรี่ไร้หนทางตามหาพ่อแม่ แต่แล้วดอรี่ก็ได้เจอกับเปลือกหอย ดอรี่จึงได้ตามมันไป และพบกับบ้านปลาหลังหนึ่ง แล้วพ่อแม่ของดอรี่ก็โผล่มาครับ มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆ พวกเขาทั้งสองรออยู่ที่นี่มานานแล้ว แล้วคอยวางเปลือกหอยไปตามทิศทางต่างๆ เพื่อให้ดอรี่ตามมาอยู่เสมอ พวกเขาทั้งสองดีใจมากๆ ที่ได้เจอกับลูกที่พลัดพรากไปหลายปี ทางฝั่งนีโมและมาลีนก็ยังคงอยู่ในตู้ปลาบลูแทงแฮงค์เองเนี่ยก็ยังอยู่ในตู้ปลาเหมือนกันครับ เขาเนี่ยถูกจับมาแล้ว ทางฝั่งดอรี่ก็ต้องไปช่วยเพื่อนซี้ของเขามาลีน และก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของมาลีนเนี่ยให้พ่อแม่ฟัง ตอนนี้พ่อแม่ก็ต้องช่วยด้วย ดอรี่ได้ขอให้ดิสตินี่ช่วยครับ แต่ดิสตินี่เธอก็กลัว กลัวจะว่ายไปชนอะไรเข้า แต่เพื่อนของเธอก็บอกว่าในท้องทะเลน่ะไม่มีผนังหรอกนะ ว่าแล้วดิสตินี่เนี่ยก็เลยโดดไปเลย เบลลี่ก็ตามมาเหมือนกันครับ นอกจากนั้นแมวน้ำสองตัวเนี่ยก็ยังตามมาอีก และก็พวกเขาไปทำอีท่าเนี่ยไม่รู้เลยครับ ให้นากน้ำเนี่ยไปขวางเส้นทางรถไว้ ให้รถเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้ และแล้วนากก็พาดอรี่มาเจอกับพวกนีโมและมาลินอีกครั้ง ตอนนี้ต้องโกยหน้าตั้งแล้วล่ะครับ และเดี๋ยวจะขอสรุปเลยแล้วกัน สุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งหมดหนีมาได้ ทางฝั่งแฮงค์เนี่ยครับเขาก็เปลี่ยนใจ ไม่อยากจะไปอยู่ในตู้ แต่มาอาศัยร่วมกับดอรี่ที่ปะการังของนีโมเลยพ่อแม่ของดอรี่เองก็มาอยู่ด้วยกันครับ และนี่คือการผจญภัยของปลาเล็กข้ามมหาสมุทร หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ